สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอดนะครับ วันนี้ผมได้มากัน3คนครับ สวัสดีครับ ก็
สวัสดีครับ
วันนี้ผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็ได้กลับมายังห้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ได้เจอผีโป่งนะ แล้วก็ได้เจอทหารพม่าใช่ไหม
ใช่
ที่มาช่วยพวกผมนะ ก็คือรอบนั้นน้องเฟิร์สไม่ได้มานะ
ใช่ครับ
<coughs> ก็เราเดินมาก็ยังไม่ได้ครึ่งทางนะ ก็คือเหนื่อยกัน
เหนื่อยมากพี่ FC ผมบอกเลยเหนื่อยมาก
ใช่ เหงื่อแตกกันทุกคนนะ
โหเหงื่อซกเลยอ่ะ
ใช่ครับ คลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมและพี่เบิร์ดและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไปยังเบิร์ดไปยังกว่า
ไปครับ
นี่
ไป
ไป
อ๋อเดินขึ้นเขาอีกแล้วเว้ยบัส
ใช่ เดี๋ยวขอรูดซิปขึ้นก่อนคัน
ขึ้นเขากันยาวๆครับพี่ไปลุย ใกล้จะมาถึงห้างแล้ว ข้างบนก็เป็นดงรังละ
เป็นไงเบิร์ต เป็นไง
เหนื่อยวะ ข้างบนก็จะเป็นดงเต็งรังนะบัส
ใช่ครับ เดินมาทางนี้เลย โอ้โห
โว้ย ปวดท้องแล้ววะ
วิ่งกว่า คือตอนนี้นี่ตีนดำเลยนะ
ใช่ เรามาแล้ว
นู่นนะ ทางลับ
อยู่วะ
ไม่มีอ่ะ คือไม่ได้มานานเลยนะ ก็คือดูดิพวกอันนี้แห้งหมดเลย
เราต้องเก็บขยะ
เราจะขึ้นไปข้างบนเลย
ไปเฟิร์ส
ถือให้หน่อยดิ
ไปกันนะ
ก็ได้ขึ้นมายังข้างบนนะ
มันต้มก็ยังอยู่เลยบาสเอ้ย เนี่ย
โอ้มันต้มยังมีอยู่เลย
แล้วก็มันที่เราไม่ต้มก็มีแอบไปนี่
ใช่
โอ้โหตัวอะไรวะ
มด
ปวกก็ดิ
มด
มดอ่ะ
เออ
โอ้โห เต็มเลย กินได้เปล่าวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหพี่ FC ไอ้บัสเอาลงก่อน เพื่อแขวนไว้นั่นน่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โหเต็มเลยนะ
เฮ้ยโยนลงไปนะ
เอ้ยเสียดาย
มดแม่งเต็มเลยไม่ใช่มันจะต่อยมดเนี้ยต่อยเจ็บเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวเข้าของออกก่อน เดี๋ยวเข้าของออกก่อนนะ
โอ้ยลมลื่นชื่นใจ นะ
นี่บรรยากาศนะ
เดี๋ยวเอาพวกเสบียงออกมาเลย นุ่งน้ำ
ก็พี่เบิร์ดก็ได้กอกไฟต้มมันอยู่นะ ก็เมื่อกี้น้องเฟิร์สก็ลงไปตัดฟืนขึ้นมานะคือน้องเฟิร์สอยากกินใช่ป่ะเบิร์ด
ใช่ครับ
ไม่เชื่อว่า
แม่
น้องบอกว่า
มี
อยากกินดูนะ
อะไรเปล่า
ดูนะครับ มัน ก็คือ คิดว่าก็จะยังไม่ทำกับข้าวนะพี่เพื่อนก็คือ ยังไม่เย็นแล้วก็นี่บรรยากาศประมาณบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหมเบิร์ด
ใช่ครับ
เราสุกแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ ผมก็ได้ไปผูกเปนอนเล่นอยู่ข้างล่างนะ คือตอนนี้ผมก็จะลองชิมมันดูนะ เป็นไงวะอร่อยปะ
ขว
หวาน
นี่เถอะวะปะ โอ้แดม กะลูรีนะ
หวานเจี๊ยบอะ
นะ
有，你个。
หวานเจี๊ยบพี่ FC ครับ อร่อยจริง ในป่านี่คืออะไรก็อร่อยหรือเปล่าวะบาส
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่ามันอร่อยขึ้นมาเอง
น่าจะใช่
ใช่นะพี่ FC ผมว่าน่าจะอร่อย
แม่
โอเคครับ ผู้ผมขออนุญาต รับประทานมันกันก่อนครับ
4 โมงแล้วนะ ผมและพี่เบิร์ดก็จะเริ่มทำกับข้าวนะพี่เพื่อนก็คือตอนนี้จะย่างหมูนะเดี๋ยวพี่เบิร์ดก็จะหุงข้าวนะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนหมูสุกและข้าวสุกเลยนะเดี๋ยวก็จะถ่ายเป็นช่วงๆนะพี่เพื่อน ตอนนี้ก็ได้ทอดปลาทูนะก็จะมีหมูก็ ปลาทอดแล้วก็นี่ก็จะมีข้าวแล้วก็จะมีแกงจืดด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนกับข้าวสุกเลยนะพี่เพื่อนตอนนี้กับข้าวก็เริ่มสุกแล้วนะ ตอนนี้กับข้าวพวกผมทั้ง3คนก็ได้สุกแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ จะถ่ายให้พี่เพื่อนๆดูนะว่ามีอะไรบ้างครับก็นี่ครับเมนูก็จะมีไข่ต้ม พี่เบิร์ดก็ได้ล้างแล้วนะแล้วก็มีมาม่าก็น้ำพริกแล้วก็ปลาทูทอดแล้วก็หมูย่างนะ โอเคครับผมและพี่เบิร์ดก็ขอรับประทานอาหารกันก่อนนะ
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆครับเดี๋ยวงี้นะผมนะจะตักให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะครับ ตักมาม่าต้มให้หน่อยดีกว่า โอเค ตักอีกดิตักเส้นมาด้วย อองก็ดามิ มากินข้าวกันครับ ตักให้น้องเฟิร์นนะ เดี๋ยวขอ มีปลาทูด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวว่า เว้ย
ตอนนี้ผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่ม ผมและน้องเฟิร์สก็ก่อนจะได้นอนพักก็กินข้าวเสร็จก็ผมและน้องเฟิร์สก็ได้ไปย่างมันกินกันคนละหัวสองหัวนะ
อืม
คือก็อร่อยนะพี่เพื่อนคือมีมันม่วงกับ มันเหลือง คือน้องเฟิร์สก็ชวนผมไปย่างนะก็คือน้องอยากกิน ก็ผมและพี่เบิร์ดก็จะคอยอัปเดตให้พี่เพื่อนดูเป็นระยะระยะนะ ก็คือไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้เจออะไรไหม คือพวกผมทั้งสามคนก็คิดว่าถ้าไม่เจออะไร พวกผมทั้งสามคนก็จะนอน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยอัปเดตให้พี่เพื่อนดูนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกอีกรอบนึงครับ เวลา3 ทุ่มนะ เมื่อกี้ผมและน้องเฟิร์สก็ได้ลุกขึ้นไปย่างมันกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะ คิดว่าถ้ามันสุกพวกผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็จะไปกินนะ กินเสร็จไม่รู้ไม่คิดว่าน่าจะไม่ได้อัปเดตให้พี่เพื่อนดูนะ ก็คือจะไปอัปเดตทีเดียวก็น่าจะประมาณยามเช้านะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอน เช้าแล้วพี่เพื่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะผมและพี่เบิร์ดก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะนะ
บาส บาส
ฮะ
นอนยัง
ยัง
กูได้ยินเสียงเดินมาพักนึงแล้ว
เสียงอะไร
ไม่รู้ ไม่ใครวะ สมิงปะวะ PFC สมิงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย กวาด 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 สมิงหรือเปล่าวะ มึงไปเอาฟืนมาพร้อมเลย แต่ไม่ต้องโยนเอาไว้ป้องกันตัวไฟแช็กมึงได้อยู่ไหน
นี่แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้นมา
เฮ้ย ไม่ทอเนื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ชื่อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรตกวะตะปู มันไปแล้ว
มาเชิญเลยครับ
เราอยู่คนละโลกเด้อ อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะ
นั่นกูจะแกล้งแบบให้มีไฟอ่ะ มีไฟนะ
ลงไปปราบเลยมั้ง กูควรจะลงดีไหมวะ
ต้องถือไฟลงไปอ่ะมันกลัวไฟ
ฮะ มันกลัวไฟใช่ไหม
เออ
ลงดีไหม
เอาปะล่ะ
เบอร์เอะ
หาก็
เบอร์เอะ
ลองพี่ไอ้
ลองสิเอะ
ลองเฟิร์สบอกอย่าลง ไอ้เราก็
อายุดูชเกอ
ฮะ
อายุดูชเกอ
น้องเฟิร์สบอกอันเนี้ยมันดุเป็นเพศวิปองครั้งน้องเฟิร์สไม่เคยเจอเหมือนกัน
ระวังนะมีไฟนะ
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา ตรงนี้ลูกโอมีบนนะควาย เฮ้ยเฮ้ย
哎呦，我操，发没咪嘛？
ไหนเบิร์ด
ลูกปีปี้นะวะ
คนไหน
โย ลองให้หน่อย
有看了。
เหรอ
เดินไฟไปเลยบัส
อืม
เฮ้ยเดินไฟไปมันจะนี่นะ อีลูกก็ เฮ้ยเหมือนมันแอบเจอไหมครับพี่ FC เย่เลยโยก็ โยทางโย นั่นดีดีเฟิร์ส นะระวัง
你这我看着不？
โอเคครับ
จะขึ้นมาเหรอ
ผมเอง
จะขึ้นมา
เหมือนมันจะมานี่นะ
เย่เย่ทองโย
ใช่ปะ ฮะ
เย่
เฮ้ย
ฟันนะฟันนะ
เย่
เฮ้ยบาสเอาไงดีวะ เฮ้ย คว้า คนเดียวกันเปล่าวะ
เม
ฮะ
เม
เมื่อกี้เจออีกร่างทำไมนี้มาเป็นอีกร่างอะ โอ้โยนไฟไปเลย ไปไป ไป ไป
ใจ
ไปไป ไป ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา มันไปยังวะบาส
ไม่รู้
เดวี่นะครับเดวี่
มันไปนู่นแล้วนะพี่เจเจอไหม เหมือนมันจะแค้นเราอะ มันจะแค้นพวกผมอะ ว่าดูพฤติกรรมมันก่อน ครับพี่ FC ว่า นี่นะ ก็นั่งซุ่มกันไปเรื่อยๆก่อนเพราะเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าทำไมมันเนี่ยเมื่อกี้เราเจออีกร่างพอเปิดไฟมาปุ๊บเป็นอีกร่าง ผมเนี่ยคือตกใจเลยนะ ก็ไม่รู้นะว่าเราเจอเข้ากับอะไรนะครับพี่ FC ครับก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ดีนะ ที่คืนนี้เนี่ย เราก่อไฟทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ดีที่นำมีดมาเนี่ยถึง 2-3 เล่มนะครับ ต้องคอยระวังตัวเองมากๆนะในค่ำคืนนี้ นะครับพี่ FC ครับโอเคเดี๋ยวยังไงเรานั่งซุ่มไปก่อนเรื่อยๆครับ เฮ้ย มันจะถอยแล้วนะ เฮ้ย มีเคว่ะ ไฟติดเหรอวะ เหมือนพยายามจะถอยห่างนะ มันพยายามจะถอยห่างนะ
เบิร์ดนะเออเลยแน่
เฮ้ย
โอ้น่ะโอ้พี่มีเค
บัส เราก่อไฟเสร็จแล้วก็ ปิดไฟเข้านอนเลย ไม่ต้องสนใจนะ ก่อไฟให้มันพอไหม ได้ปะ ใช่ไหม นี่เล่มหนึ่งวางไว้นี่เลย ก็ปิดไฟเข้านอนเลย มา พวกมึงนอนก่อนเลยเดี๋ยวกูเฝ้ากันโอเคปะ เดี๋ยวกูเรียกอีกทีนึง โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวเราผมครับ ก็นี่นะผมเนี่ยเข้านอนก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเวลาอีกทีนึงครับ
ครับในยามดึก ในประมาณตีสองนะครับ
ใช่
ก็คือผมและพี่เบิร์ดก็นอนไม่หลับนะครับที่ได้เจอ
เขาก็อะไรไม่รู้นะบาสนะ
เมื่อ ใช่ครับเมื่อคืนเมื่อดึกนะครับ
เรา
ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะก็น้องเฟิร์สก็ไม่เคยเจอนะคือตอนนี้น้องเฟิร์สก็ได้หลับไปแล้ว
ทีแรกเนี่ยมันเป็นอีก ร่างหนึ่งเป็นร่างชาย
ใช่ครับ
พอ ไปแป๊บเดียวพริบตาเดียวเปิดไฟปั๊บผู้หญิงเลย
ใช่คือ
คือน่ากลัวตกใจมากใช่
ตกใจเลยนะครับ ก็คือ แล้วก็ผมและพี่เบิร์ดคิดว่าเรา
จะนอนพักกันต่อแล้วเพราะว่าเรานั่งกันมานานไม่มีเสียงเลย
ใช่ครับก็ ใช่ก็ใช่
นะเหมือนจะเงียบไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ไฟก็ดับแล้วด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันตอนเช้าดีกว่านะบาสนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5พี่เพื่อนคือตอนนี้พี่เบิร์ดก็ลุกขึ้นมาเก็บของนะน้องเฟิร์สก็เพิ่งตื่นนะ
บาสเดี๋ยวเก็บของก่อนนะเว้ย
ก็คือบรรยากาศ <coughs> ในยามเช้านะพี่เพื่อนก็คือหนาวนะก็คือผมตื่นก่อนคนแรกนะคือผมก็ลุกขึ้นไปนั่งผิงไฟนะก็ผมก็คอยเรียกพี่เบิร์ดแล้วก็น้องเฟิร์สนะก็คือผมก็เก็บของไปได้แล้วบางส่วนนะก็คือยังเหลืออีก ก็ คือคิดว่าพวกผมก็จะขอลาพี่เพื่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เบิร์ดและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป
หนาวอ่ะ
ใช่ครับคลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเฟิร์ส เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าหรือผมไปทำคลิปที่ไหนก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเฟิร์ส
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายคนดูแลแจ๊ะ